มันหน่อยครับนี่ก็เลยพากันกลุ่มโฮมเลย
เดี๋ยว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  โอ้ยไงมันไงแห้งเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอช่องผมก่อน
อุ้ ย
รอช่องผมก่อน
ป้าน รอส่งผมก่อน อีพออีแม่
ปื
อุ้ย
น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆงัดอู
ปอด บ่ได้
้
ปอด
อู้
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องบ่ได้จัดสากบ่ได้อันนี้เลย
เจอช็อต
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องหยาดฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา สู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนารุ่งแจ้งพอพุ่มพูตื่นเช้าตรู่รีบออกมาเร่งรุดให้หุดนารีบนำฟ้า ฝ่าวนำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดนเอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้